ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับต้นที่เราเคยเพาะเอาไว้นะขยายพันธุ์นะครับ ก็จะมีเงินไหลมากับออมนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับ เพราะวันนี้คือ อากาศเขาเย็นนะครับ ก็เลยจะเปิดนะครับ เพราะพวกนี้คือตอนที่เราปลูกนี่คือเขามีรากแล้วนะครับ ก็ปลูกได้ประมาณก็อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็เปิดได้แล้วครับเพราะเราไม่ได้ชำนะครับ ถ้าเราชำแล้วไม่มีรากครับ เราต้องต้องทิ้งไว้นะครับจนกว่าเขารากเขาจะออกครับ ประมาณสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์พวกนี้ครับ แต่ตัวนี้คือเรามีรากแล้วนะครับ ก็จะเปิดเลยนะครับ เรามาเปิดถุงนี้ครับ จะเป็นต้นอะไรผมก็ไม่ทราบนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูครับ ครับตัวนี้จะเป็นตัวด่างครับ ด่างชมพูติดแล้วนะครับ ตัวนี้เหลืองเราจะเอาออกก็ได้นะครับ เราก็ตัดออก เพราะวันนี้อากาศเย็นๆจะไม่ร้อนนะครับ ส่วนมากถ้าเราเปิดถุงเราจะเปิดถุงช่วงเย็นนะครับ ตัวนี้สวยๆครับ ต้นนี้น่าจะเป็นออมชมพูนะครับ เขาอยู่ในถุงครับ ใบก็เลยสีซีดนะครับ สีเขาเลยซีดครับเราเดี๋ยวเราพักพักตัวเขาสักพักหนึ่งครับ แล้วค่อยเอาออกแดดครับ เดี๋ยวใบเขาจะเข้มนะครับ ใบเก่านี่จะไม่เข้มนะครับ แต่ว่าหลอดใหม่ครับ ที่ใบเขาจะออกใหม่จะเข้มนะครับ ตัวนี้คือแก้ไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนมากผมเพาะพันธุ์ผมไม่ได้เขียนไว้ว่า ทำวันที่เท่าไหร่เป็นตัวไหนพวกนี้ครับ เพราะเราทำแบบบ้านๆพวกนี้ครับ เราไม่ได้ทำแบบ เป็นพิธีการหรือว่าเป็นอะไรเยอะแยะพวกนี้ครับ แต่ตัวนี้ครับผมก็ไม่รู้เป็นต้นไหนครับ ใบเก่ายุบนะครับ ตัวใหม่นะเพิ่งออกแล้ว เราไปดูต้นต่อไปครับ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นออมชมพูนะครับ เดี๋ยวเราเปิดนี้เดี๋ยวเราต้องเก็บไว้ในที่ร่มก่อนนะครับอย่าเพิ่งออกแดดนะครับ ผมเพาะเล่นๆครับไม่มีพิธีการอะไรมากครับไม่ได้จดไม่ได้ทำอะไรครับ ถึงแม้เขาจะมีรากครับแต่เราก็อบไว้หน่อยนะครับ สักอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆพวกนี้ครับ ตัวนี้เป็น พิงค์สปอตครับ จะมีจุดหน่อยๆครับ ต้นสุดท้าย ตัวนี้ก็เป็นพิงค์สปอตครับ เป็นต้นเล็กอยู่นะครับแค่เป็นประกายชมพูเป็นเม็ดเล็กๆครับ เรามาดูใกล้ๆครับ ตัวนี้เป็น pink spot ครับ เขาจะเป็นกะนะครับคล้ายๆกะชมพูนะครับ ตัวนี้ราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ อย่างตัวเล็กๆก็ห้าร้อย ห้าร้อยขึ้นแล้วนะครับ Pink Spot ครับ แต่ตัวนี้ลายยังไม่ชัดนะครับ ใบเล็กอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Pink Spot ครับ เล็กอยู่ครับ แต่เขาบอกบางทีมันก็กลายนะครับพวกนี้นะครับ ก็สังเกตให้ดีนะครับ ตอนเขาแตกใบใหม่นะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นจุดเขียวๆนะครับ จุดเขียวๆชมพู แต่น่าจะเป็น pink spot ครับ เพราะว่าเราเพิ่งออกถุงใหม่นะครับ ไม่น่าจะกลายนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นออมชมพูครับ นะ เดี๋ยวบ้านผมก็ขายสามร้อย สามร้อยห้าสิบพวกนี้ครับออมชมพู แต่บางคนก็ขายถูกกว่านั้นอีกครับสองร้อยครับ ยิ่งต้นเล็กก็ร้อยกว่าบาทเก็บสองร้อย อย่างถูกสุดก็ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบครับ ต้นนี้มีปัญหาครับไม่ได้จดเอาไว้ครับไม่รู้เป็นต้นไหนนะครับ น่าจะเป็นตัวด่างนะครับ เงินไหลมาด่างชมพูนะครับเพราะผม ปลูกไว้สองต้นครับก็เห็นอยู่ต้นหนึ่งต้นนี้น่าจะเป็น ด่างชมพูนะครับ นี่ครับถ้าเขายุบนี่เขาจะแทงขึ้นมาใหม่เลยนะครับไม่ต้องห่วงครับเพราะเขาอยู่ในถุงอบนะครับ การคายน้ำเขา จะได้ไม่เท่าไหร่นะครับ ในเมื่อใบเขายุบนะครับ เพราะบางทีถ้าใบเราเยอะเราก็เด็ดออกบ้างครับเพราะว่าการคายน้ำเขาจะได้น้อยหน่อยนะครับแต่ตัวนี้ยุบหมดครับ นะครับเป็นอีกตัวที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ น่าจะเป็นสองกระถางครับน่าจะเป็น เงินไหลมาด่างชมพูเพราะตัวนี้เห็นจะจะเลยมีหนึ่งกระถางครับและอีกหนึ่งกระถางน่าจะเป็นหน่อครับ ตัวนี้คือธรรมดานะครับถ้าทางที่ดีถ้าเขากายก็จะเป็นสีช็อกโกแลตนะครับอย่างคลิปที่ผมทำเมื่อคราวที่แล้วครับ บางต้นเป็นสีช็อกโกแลตนะครับที่ว่าหายากหน่อยครับราคาค่อนข้างแพงหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะธรรมดาครับเริ่มต้นก็สามร้อยห้าสิบประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นชมพูอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับชมพูครับ ราคาถูกแต่ก็สวยต้นนี้ฟอร์มนี้น่าจะสามร้อยห้าสิบประมาณนี้ครับตามท้องตลาดนะครับ ก็สวยไปอีกระดับหนึ่งครับ ราคาไม่แรงครับแต่ก็สวยนะครับถ้าเขาโดนแดดนะครับเขาจะเป็นชมพูเลยนะครับยิ่งเข้มนะครับ เดี๋ยวเราออกแดดแล้วค่อยดูใบใหม่เขานะครับแต่ช่วงนี้คือเราพักเขาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องหาที่เก็บก่อนนะครับเพราะเราเอาออกถุงใหม่ครับเขายังปรับตัวปรับอากาศปรับแสงไม่ได้นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปออกแดดให้มากนะครับ สวยงามอลังการครับ เดี๋ยวไหนวันนี้อากาศเย็น เปิดเดี๋ยวเราเปิดให้หมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้น อีกต้นครับไหลมาชมพูนะครับด่างชมพูนะครับอีกชุดหนึ่งครับ
มันก่อน เออของแม่ก็ได้ ไม่ไว้ก่อน
ครับเดี๋ยวเรามาเปิดให้หมดเลยนะครับอีกสามกระถางครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูเจ้าดาบเงินนะครับ เราจะเปิดดาบเงินนะครับ พี่โล ดาบเงินแต่วันนี้เราเปิดจะพวกเงินไหลมาออมพวกนี้ให้หมดครับ เพราะส่วนมากที่ผมปลูกคือเขามีรากอยู่แล้วครับไม่ต้อง มีปัญหามีอะไรให้ยุ่งยากเพียงแต่เราอบให้เขาอยู่ตัวเฉยๆนะครับ ถ้าเราไม่อบก็ได้นะครับพวกนี้ ตัวนี้เป็นชมพูครับ อ๋อน่าจะเป็นสปอตนะครับ เป็นกะอยู่นะครับแต่เขาต้นเล็กครับ ดูต้นต่อมาครับ ฝนตกแต่เช้าวันนี้ครับ ตัวนี้ผมบอกมีปัญหาครับ จะเป็น ชมพูหรือเป็น ด่างครับ ยอดตรงนี้เป็นชมพูนะครับ น่าจะเป็นด่างอย่างที่เขาว่าครับบางทีมันกลับมาเป็นชมพูอีกนะครับต้นด่างเขาอย่างเงี้ยครับ ครับด่าง น่าจะเกิดจากต้น เงินไหลมาด่างชมพูครับ เห็นครับต้นเขา สวยงามมากครับ รากที่สามนะครับ ตัวนี้มีสามใบครับตัวนี้มีห้าสี่ห้าใบแล้วนะครับนะครับ รากสุดท้ายครับ ถุงสุดท้ายของวันนี้ครับ ชำใบยังไม่มีปัญหานะครับ ตัวเงินไหลมาด่างชมพูครับจากเมื่อกี้ครับ ที่บางกิ่งแล้วเป็นชมพูนะครับ แต่ตัวนี้ต้องรอให้เขาแทงหน่อก่อนนะครับ ต้นสุดท้าย ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆอีกทีนะครับ ทำไม่เยอะครับก็รกบ้านอีกนะครับ ไม่มีที่เก็บครับ ไม่รู้จะไปเก็บไว้ที่ไหนแล้วครับตอนนี้ครับ เพาะไว้เยอะมากครับ ต้นนี้ครับต้องเก็บเอาไว้นะครับ สวยๆครับ ครับคลิปนี้เราก็มาเปิดนะครับ ตรงที่เราขยายพันธุ์เอาไว้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ